ดินน้ำมันเอาดินน้ำมันจับ อ่าดินน้ำมันนี่นะดินน้ำมันนะ ปั้นคลึงให้กลม ก็ยัดลงไปในลำกล้อง ก็ตรงปากกระบอกนี้ปุ๊บแต่เราจะมองเห็นเลยว่ามันลงไปที่ก้นแล้วเสร็จแล้วการสูบการสูบมีได้สองสองอย่างก็คือการจับด้วยมือขวาอย่างนี้แล้วก็สูบมาอย่างนี้ แต่อย่างนี้จะสูบได้น้อยกว่านะ จะแนะนำการสูบอย่างนี้จะได้มากกว่าคือเอามือซ้ายรองไว้ที่นี่ แล้วมือขวาโยกสูบแล้วก็กดลงไปสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า นะทีนี้การเล็ง การเล็งเพราะพอเราจับนี่ปุ๊บเอาพานท้ายมายันที่บ่าไว้ ยันที่บ่าเสร็จปุ๊บ เอาโหนกแก้มล็อกที่โค้งนี่เลยนะโหนกแก้มล็อกล็อกปุ๊บมือซ้ายจับอย่างนี้ปุ๊บ ทีนี้ก็เล็งตาเราจะเห็นที่ศูนย์หน้าและศูนย์หลัง เสร็จแล้วเราก็ ต้องเหนี่ยวไกนี้ต้องกดกระกระทันหันเลยนะ ทีนี้การการบำรุงรักษา การบำรุงรักษาก็ เวลาหยอดน้ำมันเครื่อง ก็เปิดสูบอันนี้ออกมาแล้วก็หยอดน้ำมันเครื่องไปที่ก้านสูบนี้ประมาณหนึ่งฝาเอ็ม เอ็มร้อยเนี่ยนะเสร็จแล้วการล้างลำกล้อง การล้างลำกล้องเราก็จะใช้ กระดาษทิชชู่ ยัดยัดเข้าไปแล้วก็ใช้ไม้ดันลงไปให้สุดเสร็จแล้วก็สูบลม แล้วก็ยิงออกมา ก็จะทำความสะอาดผนังลำกล้องเสร็จแล้วการเดนน้ำทิ้งการเดนน้ำทิ้งก็คือเวลาเราสูบสูบสูบมา เสร็จแล้วที่ท้ายลำที่ท้ายปืนอ่ะ มันก็จะมีมันก็จะมีเอ่อที่ปล่อยลมอยู่นะเอาส่วนนี้เป็นส่วนต่ำที่สุดแล้วก็กด การเก็บเมื่อเลิกใช้ก็คือเอาเนี่ยคุณจะใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้จะล็อกไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วควรจะอยู่แนวตั้งนะ แล้วหมาล่ามันชอบมาทำรังใส่รูลำกล้องเราก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยอุดปลายไว้อุดไว้แค่นี้เองครับ นะ ข้อควรระวังนะครับอย่า อย่าใช้พานท้ายวางไว้กับพื้นอย่างนี้แล้วสูบเพราะว่าพานท้ายเนี่ยมันมันแตกหักง่าย มันเอาไว้สำหรับแค่เอาไว้ ประคองเฉยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อสูบลมแล้วเมื่อสูบลมมากๆแล้วเนี่ยไม่ควรเอาเก็บไว้ในที่ร้อนจัดมันสามารถสูบไว้ได้ค้างคืนเลยเพราะว่าอันนี้มันจะเก็บลมได้ดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสูบเสร็จแล้วเนี่ยแล้วคุณเอาไปไว้ในที่ร้อนจัดมันจะบวมออกมาให้เห็นเลย นะก็วิธีการก็จบแค่นี้ ทำไมคุณทำไมต้องเลือกใช้ ใช้อันนี้ คุณดูนะ อันนี้ ชิ้นส่วนนี้ก็คือชิ้นส่วนนี้ ทำไมมันถึงทน มันทนเพราะว่ามันโอลิงกับไปนั่งอยู่เฉยๆ เห็นชัดไหมครับ ชัดไหม อ่าเดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวถอดให้ดูเลยนะครับ เห็นชัดไหม โอลิงจะลงไปนั่งอยู่เฉยๆ ลงไปนั่งอยู่ที่บ่า อ่าดูนะ เห็นไหมมันจะลงไปนั่งอยู่ที่บ่าเฉยๆ เห็นชัดไหม อ่าเอากรอบ ถ้าโอลิงไม่ได้มุดอ่ะ มันจะใช้ได้ทนกว่า เห็นไหมเวลายิงออกมาปุ๊บมันก็จะปล่อยลมตรงนี้ คุณเห็นช่องนี้ไหมครับ เห็นช่องที่ปลายนิ้วไหม อ่ะโอเคเนาะ อ่ะจบ